ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังอยู่กับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับพระเดชพระคุณท่านจะได้มาพูดเรื่องธรรมะให้คุณผู้ชมได้สดับฟังกันครับครับ
ขอเจริญพร
นิมนต์ครับพ่อครับ ครับ
ทุกอย่างนะ
ที่ครับผมพ่อ
เจริญพรคือวันเวลามันมีค่าสำหรับชีวิตของเราอย่างมากมาย ชีวิตของเราก็มีค่ามาก
ครับผม
ลมหายใจเข้าออกของเราก็มีค่ามาก
ครับ
พระธรรมคำสอนพระเจ้าก็มีค่ามากมรรคผลนิพพานก็มีค่าสูงสุด ทุกคนเราจงพยายามสร้างให้ผุดขึ้นในหัวใจเราทุกดวง
ครับ
ถ้าหัวใจของเราเนี่ยสร้างสิ่งที่ดีในเกิดในหัวใจของเราเนี่ยเราจะมีแต่ความสุขทุกข์ไม่มีเจือปนหรอก เพราะนั้นเมื่อเราอยู่ในโลก เราก็ต้องเข้าใจเรื่องโลก
ครับ
โลกมันมีอะไรที่มั่นคงถาวรมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราอยู่กับธรรมชาติ ทำไงหัวใจเราเป็นสุข ก็รู้จักปล่อยวางรู้จักมองทุกอย่างเป็นธรรมดา มองโลกทั้งด้านดีและไม่ดี ก็ว่ามองโลกด้านดีมีเหตุผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธาตั้งหน้าทำความดีมีแต่คุณ มองโลกด้านร้ายกลายกลับใจรับแต่เรื่องเคืองคุณ เหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญที่วุ่นวายแท้แน่นอนเอ่ย นี่เราอยู่ในกลางโลกเหมือนเหมือนทำเหมือนกิโล
ครับผม
ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ถ้าเราทำกันกิโลเอียง ตรงศูนย์กลางแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์หรอก โลกจะวุ่นวายใจของเราเป็นสุขได้นะไม่ไม่ไม่ใครทำหัวใจเราเสียได้
ครับผม ครับ
ใจของเราดีแล้วทุกอย่างมันดีเอง เพราะนั้นอดีตที่ผ่านมามันดีไม่ดีแล้วแก้ตัวแก้ตัวไม่ได้แก้ปัจจุบัน อดีตเหมือนความฝันปัจจุบันความจริงอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน จงเลิกทำปัจจุบันให้ดีได้ก่อนอนาคตดีแน่นอน
ครับผม
อดีตไม่ขยันปัจจุบันไม่ขวนขวายอนาคตไม่ต้องทำนาย แล้วก็โชคร้ายแน่นอน
ครับ
อดีตมีความขยันปัจจุบันมีความขวนขวายอนาคตไปไกลแน่นอน
ครับผม
หรือ อดีตนะไม่ขยันปัจจุบัน นะขวนขวายอนาคตก็พอไปได้
ครับผม
พอไปได้ เรียกว่าเหมือนองคุลิมานเนี่ยตอนแรกท่านก็ฆ่าคนเยอะ
ครับผม
ตอนหลังก็ได้ฟังธรรมรู้เป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่า กลับกลายเรียกว่าเป็นดีนะต้นต้นคดปลายตรงใช้ได้คนเราเหมือนกัน บางทีเราผิดพลาดมาแล้วมันต้องเสียใจเสียใจไปทำไม
ครับ
เราทำวันใหม่ยังมีวันนี้มันผิดไปแล้ววันหน้าเอามีโอกาส ทำใหม่
ครับผม
โดยเฉพาะช่วงนี้เรียกว่าเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านไปแล้ว
ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
คงขอให้ทุกคนจงรักตัวเองวันแห่งความรัก รักตัวเองก็รักพ่อแม่รักครูบาอาจารย์รักพี่น้องของเราเนี่ย เริ่มต้นจากรักตัวเราซะก่อน เมื่อเรารักตัวเราแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีรักตัวกลัวกรรมจะทำชั่ว จากหมอมัวหมูไหม้ตายเป็นผี จงเลือกทำแต่กรรมที่ดีจะได้มีความสุขพ้นทุกข์ภัย
ครับผม
ขอลูกหลานทุกคนพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้น จงทำในสิ่งที่ดีในวันเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านไปแล้วนั้น ถ้าเราทำดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดี เป็นคนดีไม่ยากหรอก
ครับผม
มันยากต้องใจเราจะยอมรับว่าจะแก้ไขตัวเองไหม
ครับผม
ถ้าเราแก้ไขตัวเองได้ก็ทำให้เรานั้นเป็นคนดีได้เหมือนกัน
ครับผมพ่อครับ
รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ว่า สามารถทำความดีได้ไม่ได้ห้ามเนี่ย
อืมครับผม
กฎของ ของกรรมก็ไม่ได้ห้ามกฎหมายก็ไม่ได้ห้าม
ครับ
คนไหนที่ทำความดีมากก็ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้ามากนะ
ครับหลวงพ่อครับ
ว่าวันเวลารอใครไม่ได้แหละนะ วันเวลามันผ่านไปมีค่าต่อคนที่รู้จักใช้เวลาเป็นประโยชน์
ครับ
ถ้าคนไม่รู้จักทำเวลาเป็นประโยชน์แล้วก็เขาเป็นโทษไป เสียอะไรก็เสียได้แต่ว่าเสียเวลาผ่านแล้วผ่านเลยแก่แล้วแก่เลยตายแล้วตายเลย
ครับผม ครับผม
ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย โอกาสยังมีเงินมีทองข้าวของเนี่ย สามารถที่จะแสวงหาได้
ครับผม
ดังหลวงตาพยายามท่านพูดว่า อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหา
ครับผม
ยังมีท่าได้พบประสบผม แต่วันคืนผ่านไปอย่าปราลม จะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลยขอเจริญพร
อืมนะครับเนี่ยเขาเรียกการเวลาเนี่ยกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะไม่มีหวนกลับมา
ใช่ใช่เจริญพร ไม่มีครับแก่แล้วแก่เลย
ครับ นะฮะ คือเป็นคติธรรมคติคติธรรมนะฮะอย่างดีเลยนะฮะบางคนนี่คิดว่าความหนุ่มความสาวยังคงอยู่ตลอดไม่ไม่คงที่นะหลวงพ่อครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่คงที่ พอความดีคงทน
ครับผมนะฮะแต่ความดีที่อยู่ยั่งยืนยาวนะฮะ
ใช่ใช่
ครับ
สังขารร่างกายก็เหมือนศาลาเงินบ้านคนละหลังสักวันนึงก็เก่าคำค่า
ครับ ครับ
สักวันหนึ่งอย่างหลวงพ่อเองก็หกสิบห้าปีนี้ก็แล้วว่าแก่ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ไม่รู้จะอยู่ได้กี่ปีนะ
ครับผมก็
พยายามทำความดีเต็มที่เร่งทำความดีแล้วก็ ถึงเวลาก็จะเป็นเป็นผีแล้วก็ต้องทำอะไรเยอะ สร้างวัดสร้างพระพุทธรูปมากมายก่ายกองเพื่อเป็นอนุสรณ์คือที่ว่า
อืมครับผม ครับ
เออครั้งหนึ่งมีหลวงพ่อหนึ่งเกิดขึ้นในในวัด
ครับผม
ก็เป็นอนุสรณ์ของที่ลูกหลานเกิดมาหลังก็โอ้ยหลวงพ่อคูณเราโยนะสร้างไว้นะ
ครับผม
เป็นแบบอย่างต้นต้นฉบับที่ดีแก่ลูกหลานด้วยเป็นตัวอย่าง
ครับผม
ทำตัวตัวอย่างให้ลูกหลานดูนะอยู่ให้ลูกเห็นลูกหลานเห็น
ครับ ฮะ
เย็นให้ลูกหลานสัมผัสแล้วจะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อไป
ครับ ครับหลวงพ่อทีนี้กิจกรรมในวัดเนี่ยที่ทำกันอยู่ เป็นเนืองนิดเลยเนี่ยคืออะไรบ้างครับหลวงพ่อครับ
คือกิจกรรมนั่นคือทำวัดสวดมนต์มีการปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว
ครับผม
พี่น้องญาติโยมปู่ย่าตายายเนี่ยลูกหลานญาติมิตรทุกคน เข้าไปสู่วัดบัลลังก์ก็ขอให้ทุกคนคิดว่าหลวงพ่อของฉันญาติของฉันอย่าคิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นมันไม่สนุกหรอกเป็นเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องเรา
ครับ ครับผม
เราจะมีแต่ความสุขแล้วรักกันเหมือนพี่ดีกับน้องปลองกันเหมือนญาติ
ครับผม
แล้วก็ถือว่าพระลูกพระหลานญาติมิตร
ครับผม
ขอให้เราทุกคนทำความดีเต็มที่เลยตักตวงความดีเต็มที่ทำวัดสวดมนต์ลูกหลาน
ครับ
ทุกวันศุกร์นักเรียน นะโรงเรียนใกล้ๆบ้านก็มาอบรมทุกวัน
อืม
จากการกราบการไหว้การสมาทานศีลห้าพร้อมเพรียงกันนะสมาทาน กรรมฐานนั่งสมาธิแผ่เมตตา
ครับ
เพราะว่าเราปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าเริ่มต้นคนเก่าก็เหมือนใบไม้ที่มันแก่ก็พังไปร่วงไปหล่นไปถึงกาลเวลาที่
ครับ
เยาวชนลูกหลานที่เกิดใหม่หลังก็ยังมีโอกาสไปไกล
ครับถือว่าอบรมบ่มนิสัยถือว่าผมว่าดีเลยนะครับครับปลูกฝัง
ไปไกลนะใช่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 ปลูกฝัง แล้วว่าคำโบราณก็บอกว่าไม้แก่ดัดยากนะไม้อ่อนดัดง่ายนะจริง
ครับ
ถ้าเรามาดัดตอนแก่มันดัดยาก
ครับ
มันแข็งแล้ว แล้วว่าตอนเด็กนี่เราว่า เหมือนเราดัดเหล็กเวลาร้อนมันง่ายนะ
ครับผม
ถ้ามันแข็งแล้วมันดัดยาก
ครับ
คนเรามันก็ถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กไม่เหมือนสมัยหลวงพ่อสมัยเป็นฆราวาส แล้วก็กว่าจะเข้าวัดเนี่ยต้องอายุยี่สิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วนะ
ครับผม ครับ
ไม่รู้ความหมายก็คนโบราณก็ไม่สอนอย่างนี้นะก็มีการทำอย่างนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยทางวัดสวดมนต์แปลด้วย
ครับ
อธิบายธรรมะกรรมฐานสมาธิ
ครับ
และประโยชน์ในการทำวัดสวดมนต์ทำให้เรามีสติปัญญามีสมาธิดีเรียนก็เก่งนะมีเจริญก้าวหน้าสังเกต
ครับผม
ถามจากครูบาอาจารย์ว่าเป็นไงนักเรียนอบรมแล้วดีขึ้น ว่าง่ายสอนง่ายขึ้นฉลาดขึ้นนะความจำดีขึ้นกิริยามารยาทเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
อืม
แล้วเป็นประโยชน์มากมายกับสังคม
ครับผม
แล้วก็พยายามสร้างคนดีหลวงพ่อมีความเป้าหมายว่าวัตถุมงคล อย่างหนึ่งแล้วก็สร้างจิตของคนเราเป็นมงคลด้วย
ครับผม
แล้วว่าสร้างทั้งคนให้มีธรรมะประจำตัวประจำใจด้วย
ครับ
แล้วว่าไม่มีการตายถึงตัวหลวงพ่อจะตายไปอนาคตแต่ลูกหลานเกิดใหม่หลังธรรมะก็ยังไม่ตายอีกยังอยู่ตลอดไปด้วย
ครับผม ครับผม
เป็นการเจริญพุทธศาสนาของเราไปในตัวด้วยถ้าเราไม่ทำงี้นะ มีแต่วัด <coughs> ไม่มีคนเข้าวัดมีความหมายอะไร
ครับผม ฮะ
ไม่ประโยชน์อะไรเลย
ครับผมฮะ
ถ้าเรามีวัด มีพระเยอะแยะมีคนสักการะบูชาวัดก็มีค่ามีราคา
ครับผม
อานิสงส์จากลูกหลานที่สร้างวัดสร้างศาลาสร้างโบสถ์เนาะ สร้างศาลาการเรียนสร้างวัดรูปเนาะ คนไหว้ร้อยคนเราได้บุญร้อยคน
ครับผมนะฮะ
ปีหนึ่งมาไหว้พระเราที่เราสร้างสีติมาสาวกเนี่ย
ครับ
พันคนเราก็ได้บุญพัน
ฮะ ครับ
พันคน ปีหนึ่งทั้งแสนคนล้านคนเราก็ได้บุญเยอะจนกว่าพระเราที่สร้างจะพังนี่อานิสงส์เยอะ
ครับ ครับหลวงพ่อทีนี้ผมสังเกตว่าพระในวัดทุกอ่าพระพุทธรูปทุกองค์เนี่ยจะมีหลังคาคลุมหมดเพราะเพราะอะไรครับหลวงพ่อ
ใช่ อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมยานหลวงพ่อฤาษีท่านสอนเอาไว้ว่าการสร้างพระไม่อยากให้ทำตากแดด
ครับ
ทำมีร่มนะ คือจริงของท่านว่า คนเราเนี่ยถ้าเราไปนั่งตากแดดทั้งวันฝนตกแดดออกไม่เข้าร่มมันทรมานขนาดไหน
ครับผม
มันร้อนขนาดไหนมันหนาวขนาดไหน แต่เราทำร่มแล้วก็พระพุทธโลกก็สบายใจ
ครับผม
คนมากราบสักการะบูชาโอ้พระของฉันมีชื่อนะอยู่ในร่มนะที่ก็สบายขึ้นคนบนมากราบก็สบายใจหลวงพ่อก็ถ้าพูดได้คงก็บอกโอ้สบายนะเย็นดีสบายดีนะไม่ร้อนหรอกหลวงพ่อไม่ร้อนเลยให้พรในทีสิ่งที่ดีด้วย
อืม ครับผม
สังเกตดูวัดท่าซุงที่เคยใครเคยไปจะเห็นว่าไม่มีผ้าตากแดดนะ
อืม ครับผม
ไม่นิยมผ้าตากแดดมันร้อน
วัดท่าซุงนี่ก็คือวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ใช่ใช่ใช่ประเด็นประเด็นของหลวงพ่อเราสร้างกันมานะ
ครับผม
แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาไม่มีอะไรเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ก็หลายร้อยไร่อยู่
อืม
อันนี้การสร้างพระไม่อยากให้สร้างตากแดดนะ
ครับ
อันนี้ศาลาเห็นนี่ ที่องค์ใหญ่นี่ก็จะทำต่ออีกอีกครึ่งหนึ่งนะจะมีเจ้าภาพทำอีกครึ่งหนึ่งต่ออีกยังมันแคบไป
ครับ
นะจะทำอีกครึ่งหนึ่งนะมีเจ้าภาพทำแล้ว
ครับ ทีนี้ถ้าขอขออภัยนะครับหลวงพ่อ
ต่อ
แฟนรายการหรือญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะฮะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ หนึ่งสามเก้า สี่เก้าเก้าสาม นะฮะอันนี้เบอร์พระอาจารย์ตุนะฮะเบอร์พระเลขา
ใช่ใช่ คืออาจารย์ตัวคือหลวงพ่อเองหลวงพ่อเองปกติไม่ค่อยพูดนะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยพูดอะไรอยู่ที่เงียบๆก็
ครับเพราะหลวงพ่อนี่มีกิจนิมนต์เยอะแล้วก็เรื่องรับโทรศัพท์เนี่ยจะไม่ค่อย
ใช่ จะไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่ค่อยถนัดนะฮะ <laughs> ยังไงก็โทรมาเบอร์พระเลขาพระอาจารย์ตุนะฮะจากจะทำบุญทรายสักกระสอบหนึ่งร่วมสร้างศาลา
ใช่ใช่เจริญพร
อ่าคุมพระหรือว่าจะเอาเสาสักต้นหนึ่งหลังคาสักสิบแผ่นยี่สิบแผ่นแจ้งความประสงค์มา
ใช่ใช่เจริญพรเพราะว่าการการไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกมีบาทสลึงก็ทำได้
ครับผม
ไม่มีเงินเลยมีมือสิบนิ้วสาธุสาธุแล้วก็ปัตตานุโมทนาใหม่ด้วย
ครับ อืม ครับ
บุญกุศลจากการที่เราได้ดีใจด้วยสาธุสาธุ
ครับ ฮะ
ดูตัวอย่างพระนางมัทรี คู่นางพระเวสสันดรน่ะ
ครับ
ทุกชาตินางไม่เคยทำบุญด้วยตัวเองเลย พอสามีทำก็สาธุสาธุมาถึงชาติสุดท้ายนี่ บริจาคกัณหาชาลีตอนแรกก็มัทรีก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไมพระเวสสันดรจึงบริจาคนะกัณหาชาลี
ครับ
ก็เสียใจก็เลยตอนหลังก็บอกว่าถ้าพี่ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่สามารถสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้นะ
ครับผม
แล้วว่าบริจาคลูกกัณหาชาลีเนี่ยต้องทำ พอนางมัทรีทราบก็สาธุสาธุมาชาตินี้ไปนิพพานหมดเลย
อื
อันนี้ส่งสาธุนะ
ม นะครับนี่ฮะอานิสงส์ของการสาธุนะเราไม่มีปัจจุปัจจัยเราก็ร่วมทำบุญร่วมสาธุโมทนาสาธุกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อย่าไปคิดน้อยใจว่าฉันไม่มีปัจจัยไม่มีเงินเป็นทองช่วยหลวงพ่อหลวงช่วยสร้างไม่จำเป็นหรอกใจพอ
ครับ
ทำใจให้เต็มบริบูรณ์
ครับผม
มีบาทมีถึงมีสิบบาททำสักบาทหนึ่งมีร้อยหนึ่งทำสักสิบบาทอย่าไปทำหมดตัวนะทำให้เราเดือดร้อนนะ
ครับผม
ถ้าเราทำบุญเดือดร้อนทำให้เราเป็นทุกข์นะแทนได้บุญใจก็เลยเป็นทุกข์
ครับผม ครับผม ครับผมฮะ
เพราะเจตนาของเรามันหลุดแล้วไม่น่าทำเยอะเป็นล้านหลายล้านล้านนะ
ใช่ครับ
กลับมาบางทีก็มาทะเลาะกับแฟนอีกนะ
อืม
ก็ก็เป็นบาปอีกนะ
ครับผม
แทนที่ได้บุญก็เป็นบาปอีกด้วย
ครับผมนะฮะ วันนี้เวลาที่สัมภาษณ์หลวงพ่อหมดแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวไงพรุ่งนี้ผมจะนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาอีกหนึ่งวัน นะครับนะก่อนที่หลวงพ่อจะ หมดเบรกนี้ นิมนต์หลวงพ่ออวยพรผ่านให้แฟนรายการทั่วประเทศและหลายหลายประเทศครับรับชมครับ
ขอให้ทุกคน มีความสุข ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ จงรักตัวของเราให้มากรักแล้วก็พยายามทำดี ว่าเราเกิดมาในโลกนี้สักวันเราต้องเป็นผีทุกคน ก่อนเราจะตายจากโลกนี้เรามาถามตัวเองว่าเราทำความดีกี่ครั้ง ทำความดีกี่หน เราสร้างอะไรเราเสกตัวเราให้ศักดิ์สิทธิ์หรือยังเสกจิตของเราให้มีกุศลหรือยัง เสกตนให้ดีมีมีความดีในตนหรือยัง เสกมงคลใส่ตัวหรือยังมาเสกคือมาทำแหละ พรเป็นพรที่แสวงหาไม่ใช่พร ในการพูดอย่างเดียว ต้องทำ ทำใดๆก็มีก็มีค่าถ้าเราเอาไปทำ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ทำถ้าเรา ยังมีสิ่งที่เราชอบก็ขอให้เราหันมาชอบในสิ่งที่เรามี ไม่ต้องไปมองชีวิตเศรษฐีทำไมเขารวยกว่าเราดีกว่าเราเก่งกว่าเรา ต้องมองตัวเรานะมองตัวเราสบายๆเอาก็คนเหมือนกันเขาคนเหมือนกัน คนคนรวยคนจนก็แก่เจ็บตายเหมือนกันมีเท่ากันแต่ว่าฐานะอาจจะไม่เท่ากันแต่เรานั่นสามารถทำความดีได้เสมอไป ถึงจะช่วงวาเลนไทน์หรือไม่วาเลนไทน์ก็แล้วแต่ก็ขอให้เรารักตัวเราให้มาก ก็นึกถึงพ่อแม่ของเรา เมื่อมีสังขารร่างกายที่พ่อแม่ให้เรามาแล้ว ก็พยายามใช้เป็นประโยชน์ เป็นตัวแทนของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ อย่าสังขารร่างกายไปทำชั่ว ระยำต่างๆจะทำให้พ่อแม่ต้องชอกช้ำใจ ต้องทำให้พ่อแม่ชื่นใจอย่าทำให้พ่อแม่ต้องช้ำใจ ลูกคนไหนทำให้พ่อแม่ชื่นใจเพราะลูกคนนั้นเป็นยอดลูกนะลูกกตัญญู ถ้าลูกคนไหนทำให้พ่อแม่แต่ช้ำใจแต่ละวันเนี่ยลูกนั้นเป็นคนเนรคุณไม่รู้จักคุณ ต่อไปเมื่อมีครอบครัว กรรมนั้นก็จะมาเกิดแก่ตัวเองต่อไปลูกหลานต่อไปแล้วว่ากงกรรมถ้าเราทำดีกับพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ดีเอง จงคิดดีเปลี่ยนความคิดใหม่ นี่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่ก็ผ่านมาเนี่ยเดือนกว่าแล้วถามตัวเองว่า พศใหม่เป็นพศใหม่เปลี่ยนใจแล้วหรือยังถามตัวเองว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนถ้าดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยน <coughs> เสริมถ้าดีแล้วก็เสริมไปเสริมดีไปเสริมสวยความดี ถ้ายังไม่ดีก็พยายามแก้ไขปรับปรุงเป็นพศใหม่ต้องเปลี่ยนใจทั้งใหม่แล้วเราจะเป็นคนใหม่
ครับผม
หัวใจดวงดวงเดิมนั่นแหละแต่สังขารร่างกายจะเสื่อมโทรมแต่ว่าใจของเราแต่งได้ขอทุกคนจงมีความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ในสิ่งที่ตนปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร
สาธุครับ ครับผมฮะก็เป็นคำอวยพรดีๆของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราขอพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ตามเซียนส่องพระ